สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซองดูฮี Channel แก้วพี่น้องแก้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับกับการอยู่บ้านว่างๆนะครับในช่วงของวิกฤต โควิดนี้นะครับผมมื้อนี้ซองดูฮีกับมีคลิปดีๆมาฝากนะครับหลายคนหลายท่านก็ถามเข้ามาพี่ซองดูฮีใช้รถอะไรนะครับวันนี้ก็จะถือโอกาสทำคลิป รถคู่กายของซองดูฮีนะครับไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ออกตกนะครับขึ้นบ้านใหม่เผาบ้านเก่าเอาเสาลงหลุมนะปีมงปีใหม่ปีเก่านะครับไปทุกที่ไปทุกจังหวัดถ้ามีน้ำมันครับผมนั่นก็คือรถคันนี้นะครับ ครับผมและนี่ก็คือรถนะครับคู่ใจของผมนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขึ้นเหนือล่องใต้ผมก็จะเอาคันนี้ไปตลอดนะครับ นี่ครับนี่คือ รถของผมนะคันนี้นะครับผมก็คือ BMW นะครับ BMW นะครับผม ปี 2003 นะครับ 318 นะครับ 318i นะครับผม 318i คันนี้ผมซื้อตอนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซื้อตอนเป็นซองดูฮีนี่แหละครับผมซื้อเมื่อปีที่แล้วนะครับคันนี้ ผมเป็นคนที่ชอบแบบว่า ก็คือแบบว่า อยากได้รถ ในฝันนะครับรถในฝันของผมก็คือ BM นะครับ รถในฝันของผมคือ BM เพราะว่าผมคิดว่ารถ BM เนี่ยมันเป็นรถที่ สมรรถภาพมันยอดเยี่ยมนะครับ มันปลอดภัยสำหรับการเดินทาง ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าการที่จะซื้อรุ่นใหม่นั้นอาจจะทำให้เราผ่อนไม่ไหว โดยเฉพาะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมก็เลย ซื้อ สดนะครับซื้อสดโดยการเลือกซื้อมือสองในสภาพดีก็ได้เจ้าคันนี้แหละครับมาช่วยงานช่วยการนะครับผมนะสิพาเบิงรถผมนะครับ ว่ามีอย่างแหน่นะครับผมทางหน้าก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับตามฉบับแบบ BM นะครับผม เครื่อง 2,000 พี่น้องนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปดูภายในรถของผมนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ มีถุงยางหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แก้วพี่น้องนี่ครับผมนะ เข้ามาแล้วก่อนอื่นก็ขออนุญาต ติดเครื่องก่อนครับผมอากาศมันร้อนนะครับ นี่ ติดเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ก่อนพี่น้อง คันนี้แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับรถผมนี่เปิดนอนได้ตลอด เวลาไปถ่ายหนังไกลๆ ก็ใช้คันนี้แล้วก็นอนในรถนะครับ รถผมกับผมมีอย่างหลายครับพี่น้องไม่มีอะไรมากนะครับก็จะรกหน่อยนะครับผม เบาะข้างๆเบาะหลังก็จะรกนิดหนึ่งเป็นเบาะสีครีมนะครับที่ผมใช้ผมชอบสีครีมมาก นะครับฝ้าก็ ขาวจุนพูนพี่น้อง นะครับหน้ารถกาซิมี่นะครับนี่นะครับ หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ หลวงพ่อ ที่ผมเคยศึกษาเล่าเรียนอยู่นะครับที่วัดโสธรเนาะ ท่านอาจารย์ให้มานะครับก็เลย บูชาหลวงพ่อไว้ที่หน้ารถนะครับไปไหนจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมาดูรถผมครับ คันนี้ก็คือ BM นะครับผม 318i ปี 2003 นะครับ เครื่อง N46 นะครับ ก่อนพี่น้องที่ซื้อรถนี่นะครับก็อย่าลืมนะครับ ตรวจสอบสมรรถภาพรถให้ดี โดยเฉพาะรถมือสองนะครับ ต้องตรวจให้ดีๆ ให้ละเอียดนะครับ ว่าเราซื้อย้อมแมวมาหรือเปล่า คันของผมนี่ก็ถือว่าที่ผมซื้อมาปีกว่าแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้สภาพมาก็เหมือนใหม่นะครับผม ดังทุกอย่างครับ ยกเว้นแตรกับเครื่องเสียงนะครับผม BM ก็ตอนนี้ราคาก็เทียบกับรถญี่ปุ่นแล้วนะครับ ที่ผมเลือกซื้อ BM ก็เพราะว่าผมช่วงล่าง นี่โอ้มีไฟพร้อมนะครับ แก้วนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นใบขับขี่นะครับเป็นกระเป๋าตังใบขับขี่กระเป๋าตังแต่ไม่มีตังครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับผมนี่ใบขับขี่ผม4 5อัน6อันเลี่ยงกันเบิดครับ สูงสุดของใบขับขี่ของซองดูฮีก็คือใบขับขี่ท2ครับซองดูฮี คันเลยนะครับผม ข้างหลังก็มี2ดวงนู่นนะครับนี่นะครับ2ดวงอันนี้ก็ที่พักแขน เวลามีคนขับรถให้นะครับผมก็จะนั่งข้างหลังนะครับนอนไปถ่ายรายการไปอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูเครื่อง นะครับอันนี้ก็เป็น Easy Pass นะครับแต่ไม่ได้ขึ้นแล้วนะครับผมเพราะว่ามาอยู่บ้านนอกแล้วไม่มีทางด่วนครับมีแต่งานนาอย่างเดียวแก้วพี่น้องนะครับ เอาไปเบิ้ง เครื่องครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้เบิ้งว่า สภาพจังไดโอ้ BM ใหม่แล้วตอนไหนขั้นหนึ่ง นี่ของเทียนะครับ เปิดเครื่องก่อนพี่น้อง ว้าบ นี่เลยครับเครื่องเต็มสูบครับพี่น้อง ทะเบียนผมฉะเชิงเทรานะครับเพราะว่าผมไปซื้อคันนี้ที่ฉะเชิงเทราตอนนั้น แต่ผมยังหลายพี่น้องเครื่องเดิมๆครับยังไม่มีแต่งอะไรนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปกติ รถผมพวกกับบ่ค่อยได้แต่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ BM เครื่องมันเต็มดีผมมักนะครับ มันเต็มดีผมชอบ นี่ตามสูตรครับมีแค่โมอะไรมาข้างหน้านิดหน่อย นี่ดูการเปิดกระโปรงมันสูงมากนะครับ แม็กก็เป็นแม็กเดิม ไม่ใช่แม็กเดิมนะครับโทษทีแม็กเป็นแม็กแต่งนะครับเป็นแม็กแต่ง รถผมมันยังไม่ได้ล้างเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับรถคู่ใจของผม นะครับปิดไว้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งด้านหลังครับ ให้เบิ้งรอบๆคันโอ้ ฝ้าวหลายมือนั่นนะครับหมาขี่มาส้นพี่น้องเพราะท่านเข้มประกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับผม เปิดฝากระโปรงก่อนแจ๋วตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันก็จะอยู่ขวามือนะครับเพราะว่าเป็นรถยุโรปเนาะ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ้ง ข้างหลังก็เอี่ยมครับผมบ่มีหยังหลายครับ นี่คือภายหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นรองเท้าผมนะครับผม เอาไว้เปลี่ยน อันนี้ก็น้ำมันเครื่อง อันนี้ก็เป็น ยา เขาเรียกอะไร แอลกอฮอล์ล้างมือข้างหลังก็มีไฟด้วยนะครับสองดวงแต่ว่าดวงนี้พังไปแล้วแก้วกูจะพูดทำไมเนี่ย สิมาพามาเบิ้งพี่น้องพามาเบิ้งอะไร รถผมนะครับ เดี๋ยวไปเปิดให้เบิ้งสักครู่หนึ่ง เปิดจังไดเนาะนี่เนาะโอ้นี่ดิ ยกขึ้นเลยพี่น้องมา ยางอะไรยังไม่เคยใช้งานนะครับผม ยางอะไรก็อยู่คือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็น พวกกุญแจนะครับเราต้องไขออกมา นะครับเวลาเราจะซ่อมรถอะไรก็มีอุปกรณ์ให้ครบเลย ลองเลือกซื้อเลือกหาเบิ่งพี่น้องนะครับ แต่ถ้ามันพังมากก็ต้องการ maintenance หรือว่าการดูแลรักษา ก็ต้องระมัดระวังเลยพี่น้องเพราะว่าอะไหล่มันแพงนะครับผม อะไหล่แพงมากโดยเฉพาะ BM เนี่ยมันจะ มีน็อตมาตัวหนึ่งก็คือ น็อตกันขโมยนะครับ น็อตกันขโมยมันจะมีบล็อกของมันนะครับผมถ้าทำหายเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าทำหายถ้าทำบล็อกไอ้ กันขโมยหายเนี่ย คุณจะยางรั่วอยู่ที่ไหนก็ช่างนะครับไม่สามารถที่จะเอารถถอดยางออกได้นะครับต้องลากไปอย่างเดียวนี่ผมถอดทิ้งเลยครับผมไม่ช่างถอดทิ้งเลยเพราะผมกลัวบล็อกหาย ผมก็ถอดกันขโมยออกไปอันนึงก็ใส่น็อตธรรมดาแทน อันนี้ก็ด้านหลังพี่น้องบ่มีหยังหลาย ขาวจุนพูน กับด้านหลัง โอเคนะครับผม ครับผมทุกท่านก็ได้ชมรถผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นรถคู่ใจของผมเลยนะครับไปไหนมาไหนผมก็ใช้คันนี้มีอีกคันหนึ่งก็ของแฟนคันสีขาวที่อยู่ในคลิป นะครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆฝาก FC ทุกท่านว่าถ้าหากจะเป็นหนี้หรือเราอยากมีรถในฝันสักคันหนึ่ง อย่างเราชอบตระกูล BM หรือว่า Benz อย่างนี้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อ รถที่มันใหม่แต่บางคนก็อยากได้รถใหม่แหละนะครับผมแต่เราจะซื้ออะไร หรือจะมีอะไรเราก็ต้องดูพื้นฐานของเราด้วยว่าเราไหวไหมนะครับอย่างซองดูฮีไม่ต้องผ่อนนะครับในวิกฤตแบบนี้ก็ไม่ต้องผ่อนนะครับรอขายอย่างเดียวแก้วพี่น้องแก้ว นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือน รับคลิปใหม่ๆครับผมมีคลิปมาฝากกันเรื่อยๆนะครับช่วงนี้รักษาสุขภาพครับผมขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปก็แล้วกันวันนี้บ๊ายบายครับผมไปละเด้อ